สวัสดีครับพี่น้อง
เอานี่
มามื้อนี้ มากิน <laughs> ซอยจุ๊เด้อพี่น้องมา ซอยจุ๊กับบ่าวอ้วนเด้อครับพี่น้องมาพี่น้องนี่ครับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อครับพี่น้อง คูณ 3นี่ พี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อใส่มือเด้อบ่ได้อรรถรส คูณ 3อื้อหือ อื้อหือ แป้งครับ
เอามาทิ่มเอามาทิ่มมันนั่นน่ะอย่าไปแช่ตู้ไว้มันมีไปเห็นอย่างดอก
เอาลงเนี่ยเดี๋ยวเอาลงเนี่ยเนี่ย ยกเสียงเนื้อไปเนี่ย
ไว้กลาง
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้องมามามา
สิซื้อเหล้า
นี่ครับนี่ครับ ซอยจุ แซ่บๆแจ่วขมแจ่วเพี้ยวขมครับ
กันซะจ้ะ
นี่
ไปกับพี่ต้องกับไอ้ฟ้า
ลาบสุกครับพี่น้อง
เออกูจะไปนำไปจี เพราะถ้าเอาอีฟ้าไปนำพี่จะบอกคือ
นี่ครับ มาเด้อครับนี่ เอาสาวจ้อยเอา เนื้อจุเนื้อจุเนื้อ
เนื้อพี่น้อง
อื้อหือ
แซ่บครับแซ่บ
กระเทียมโทนบานนี่ อื้อหือกระเทียมโทน
ครับ
นี่พี่น้องกระเทียมโทนครับ
ไปนอนอยู่พุ่น
มา
เอาเนื้อตัวเนื้อ
เจอเบ่าวก๊อตครับผ้าขี้ริ้วพี่น้อง บ่าวก๊อตบ่าวก๊อตอื้อหือ
เยอะเยอะ เยอะ
เอาแม่บ่าวทอมนี่สักโอ้ยสักเจ้า
เยอะ
วันนั่งอยู่บนมังนาวลูกว่า วาบน้ำคอนำอันนี้นำอันนี้คือแต่น้ำคอกับแขน บัดนี้
ตอนแรกวันเสาร์
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมา
โอ้ยปีละใส่โคน
มาพี่น้องมา
เหนื่อยแน่
นี่ครับ
ใส่โคน
ก้อยเลือดพี่น้อง เบิ้ง
เอ้ยใส่ยังใส่นี่มันห่างก่อน
จั่วๆเลย
เออจะให้ห้างสุดเลย
นี่ครับพี่น้องกินสู่พี่สู่น้องโอ้ยแซ่บหลายอีสานบ้านเฮาก้อยเลือดลอยเลือดพี่น้องมาครับนี่ครับ กินสู่พี่สู่น้องนะอื้อหือ
โอ้ยซับเจน
อื้อหือ ยอด
ซับราคาเหรอ99 9
นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ